สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่นะครับ ก็มี ลูกศิษย์หลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่า เวลาเตรียมงานขายตอนเช้าเนี่ยต้องทำยังไง เตรียมยังไงให้ทันทำคนเดียว ทำไมถึงทำทันนะครับ ต้อง ในขั้นตอนที่เราจะเตรียมของเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ อะไรที่เราเตรียมไว้ได้ต้องทำก่อนนะครับ อย่างเช่นน้ำจิ้มแล้วก็เตรียมไว้หรือเรื่องของไก่นะครับ <coughs> พอดีวันนี้ก็เป็นวัน แต่ว่าวันหยุดก็ไม่เชิงนะครับ แต่ว่าเป็นวันที่ ของ หมด คือ น้ำจิ้มหมดอะไรก็หมดแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ย ก็ต้องเตรียมของนะครับ รวมไปถึงมันไก่ด้วยที่ต้องใช้ก็หมดพอดีนะครับ ก็เลยวันนี้เป็นวันที่ต้องเตรียมของเนี่ย เยอะมาก แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าประมาณสักตี 2กว่าๆนะครับลุกขึ้นมาเตรียมของนะครับ วันนี้สิ่งที่จะเตรียมก็คือ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเราจะเตรียมอะไรไว้ก่อนได้นะครับ ไปดูกันเลยครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับมันไก่หมดนี่เดี๋ยวต้องเจียวมันไก่นะครับ วันนี้มันไก่ทั้งหมดก็ 5 กิโลนะครับ 5 กิโลแล้วก็ขิง นี่ 3 กิโลนะครับ เพื่อที่จะทำน้ำจิ้มนะครับทำครั้งหนึ่งก็ โหลหนึ่งหรือ2โหลนะครับ ก็จะอยู่ได้ 2-3 วันแค่นั้น อันนี้วันนี้ตั้งใจไว้ทำสัก2โหล แล้วก็แตงกวาอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องปอกล้างทำความสะอาดไว้เพื่อ จะเตรียมไปถึงตอนเช้านะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นไก่ที่เราจะเตรียม ขายพรุ่งนี้เช้านะครับนี่ มีทั้งไก่ตัวแล้วก็ ชิ้นส่วนที่เป็น สะโพกนะครับ อยู่ในนี้ทั้งหมด ไก่ตัวนี่3ตัวนะครับ3ตัว3ตัวนี่6กิโลนะครับ แล้วก็ เนื้อสะโพกนี่อีก3กิโล นะครับ ก็เป็น9กิโลนะครับ คือเราก็ต้องทำความสะอาดไว้ก่อนนะครับ คือ ล้างให้สะอาดแล้วก็ ถ้าไก่แข็งเนี่ยเราก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อน ให้นิ่มก่อนนะครับ เพื่อที่ว่า ตอนเช้าที่เราตื่นมาดึกๆเนี่ย เราจะสามารถต้มได้เลยนะครับ คือพอมันนิ่มแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปแช่ตู้เย็น ในช่องธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นเลือดไก่นะครับ สั่งมาเป็นถุง อันนี้ยกถุงมานะครับ60 บาทนะครับ เลือดก็จะใช้เลือดอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเลือดอย่างดีเป็นแบบไหนนะครับ ให้ดูนะครับ ลักษณะเลือดเนี่ยเนื้อจะเรียบเนียน สวยงามมากเห็นไหมครับแล้วก็จะนิ่มๆนะครับเนื้อจะแน่นและแน่นแต่ว่านิ่มๆนะครับ ลักษณะสวยงาม บาง ของบางยี่ห้อหรือบางเจ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นรูๆเป็นก้อนเลือดแข็งแข็งแข็งมากเลยเอาไปต้มก็ยังแข็งอยู่แต่เนี่ยนิ่มอยู่นะครับเนี่ยเนื้อจะนิ่มนะครับอันนี้ <coughs> เวลาต้มเนี่ยเราก็ต้องหั่น ให้เป็นชิ้นๆก่อนนะครับไม่ควรต้มทั้งก้อนนะครับ เพราะว่าต้มทั้งก้อนเนี่ยความร้อนจะเข้าไปไม่ถึงด้านในนะครับตรงนี้ ความร้อนเข้าไม่ถึงด้านในแล้วเวลาเด็กไปกินเนี่ยก็จะ ท้องเสียนะครับอันนี้ต้องคอยระวัง ที่เห็นนี่เป็นมันไก่ที่เราเจียวแล้วนะครับเอามาล่อ ก้นกระทะเพื่อที่เวลาเราใส่เข้าไปมันจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ อันนี้มันไก่5 กิโลเลยครับอันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็มาเจียวนะครับ ถ้าเราเจียวไว้เยอะๆเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ได้หลายๆวันนะครับ ก็จะ พอเรามีมันไก่เยอะแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาเจียวบ่อยๆนะครับ เวลาเราทำขายจริงๆเราก็จะ แค่หุงข้าวต้มไก่นะครับ ก็จะช่วยลดระยะเวลา ที่เราจะขายที่เราจะทำงานให้สั้นลงนะครับ เราสามารถเจียวไว้เยอะๆได้ เวลานำมาใช้นี่ก็ต้อง ใช้กระบวยตัก แบ่งออกมาครับข้อควรระวังก็คืออย่าเอา อุปกรณ์กระบวยที่มันเปียกน้ำเนี่ย ไปตักนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เหม็นหืน อันนี้ถ้าเกิดเราไม่แช่ตู้เย็นก็อยู่ได้นะประมาณ 5-6 วัน 7 วันนะครับ ผมเคยเก็บไว้ โดยที่ไม่แช่ตู้เย็นก็อยู่ได้นะครับ เป็นอาทิตย์ แต่เพื่อที่จะให้ดีก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ย ก็ควรจะดมสักนิดนึงนะครับว่ามันมีกลิ่นหืนไหมนะครับ แต่ถ้าแช่ตู้เย็นนี่อยู่ได้นานเลยครับเป็นเดือนก็อยู่ได้นะครับ แบ่งใส่ตู้เย็นไว้ถ้าเกิดทำไว้ครั้งละเยอะๆ แช่ตู้เย็นแช่ถังน้ำแข็งอะไรก็ได้ครับในช่องธรรมดานะครับไม่ต้องเป็น ช่องแช่แข็งนะครับ หลังจากเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ รอเวลานะครับพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นมาประมาณสัก ตีสอง กว่าตีสองครึ่งนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาติดตามดูกันเลยว่า หลังจากที่ เตรียมของเสร็จแล้วเนี่ยอะไรๆมันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับพรุ่งนี้ก็จะขายไก่ อยู่ที่ประมาณ 9 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อเลยครับ